สวัสดีครับเราอยู่กันในช่องมาโก้แอดที่บ้านนะครับวันนี้เราจะเดินจากบ้านไปอีกบ้านหนึ่ง
เดินเดินเดินริมนี้ คุณย่าจะเดินนี่เออโอเคเดินครับ เดินไป ไปไป เดินมา ซื้อน้ำคุณยายโยนมาขากลับมาจะมาเอา ให้ป๊าป๊ามัน รับไป เดินมา เดินดีๆมา เดินมา แม่นายอยู่ไหนแม่นาย
น่าจะอยู่ที่ทำงานแล้ว
แม่นายหยุดนะวันนี้
เออ
คุณยาย อ่ะ น้ำมีเปล่า มีน้ำทิพย์ตั้นนะน้ำทิพย์ยังไม่เอามานะ ไอเดี๋ยวให้พ่อมันออกมาเอาจะเดินไปบ้านพ่อมัน พาออกกำลังกาย เดี๋ยวพ่อมันมาก่อนนะ มา ไม่งั้นมันปิดเทอมแล้วมันนั่งนั่งนอนนอนไปเดินไปหาป๊าป๊า
หาพ่อ ไม่เคยเดินไกลมาถึงตรงนี้มาก่อนเลย
ระวังขี้หมูขี้หมานะ
มะม่วงแตก
<coughs> เดิน
มะม่วงนั้นไปโดนอะไรมา มะม่วงนั้นไปโดนอะไรมา
มา เดินข้ามไปทางโน้นชิดไปทางฝั่งนี้เพราะรถมันจะมาฝั่งนี้ เดิน
รถยนต์ แล้วก็ถึงทางเลี้ยวแล้วนะ
เดินอย่ามัวดูโทรศัพท์ดูทางไปด้วย เดิน ชิดข้าง มันจะมีตรงหนึ่งเสียงอันตราย ตรง แคมป์
ยืนอยู่หน้าบ้านเลยเนี่ย
มีอด็อก มันมีอด็อก
แถวเนี้ยนะ
นู่นตรงแคมป์นี่
อะไรนะ
ตรงแคมป์มันจะมีด็อก ด็อกด็อกด็อก
ย่าได้เอาบัตรเข้ามาไหม
โอ้ยก็เดินเข้าได้ แต่รถอะเข้ายากเดินเข้าได้ เดินไป ก็บอกเดินชิดเดินหลังย่า
<laughs>
เดินไป แล้วหนูเปิดแฟลชทำไมล่ะลูก มาเดินมา เดินชิดฟัง ไปเซอร์ไพรส์แม่หน้าบ้านใช่ไหม
แล้ว ทางขี่จักรยานโคตรสั้น ทางขี่จักรยานสงสารคนขี่จักรยานหน่อย
เดินไปเดิน เดินให้มันเร็ว
ดูกล้องดิถ่ายไป4 นาทีแล้ว
เดินไป ไปเดินแถวเรียงหนึ่ง เดินแถวเรียงหนึ่ง
เลี้ยง
อย่าเฉเดินแถวเรียงหนึ่งหนูเดินไปก่อนเดิน เดินเดี๋ยวรถชนเดินอย่ามัวมองโทรศัพท์พวกเดินมองข้างหน้า เดินไป ต่อไปจะเป็นการวิ่งตอนนี้ให้เดินวอร์มขาก่อน เดินไป เดินไป เดิน เดี๋ยวมามันจะแห่ออกมา เดิน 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 โกบอกว่าอย่าเมืองโทรศัพท์ให้เมืองทาง นั่นมองทางข้างหน้านะเดิน เดินให้มันเร็วขึ้นอีกนิดนึงขานะ มันจะได้เผาผลาญ ถูกแล้วแต่อย่าเฉมาให้เดินขอบขอบ เดี๋ยวมันตกถนน เดี๋ยวย่าจะพาเปลี่ยนเส้นทาง ให้มันปลอดภัยก่อน เดินให้ห่างแคมป์ก่อสร้างเดิน เดินไป อันนี้ต้นมะขามเทศ
กินอะไรอ่ะ
ขยะ
อิว
เหม็นใช่ไหม ที่ดังดีแท้
ขนาดคัดจมูก
เดินไป ได้เห็นไหมได้ยินไหมเนี่ยมันมาแล้วนะโก้เดิน นะเห็นไหม ไปเดินไปเดินไป เดินไป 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 มาดิ มา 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 ดิ ไปเดินไปเดินไป ไปเดินไป มาเดิน เดินเลยเดินไปเลย
อ๋อ มันไปแล้วใช่ไหม มันไปแล้วใช่ไหม
มันไม่มาหรอกไม้มีแต่จะฟาดเอา หนูไปเลยหนูค่อยๆวิ่งไป
เฮ้ยคนอื่นเขาก็ทำเหมือนกันนะเอาไม้
ใช่ตรงนี้หมามันดุ ค่อยนะครับ หนูจะข้ามถนน บาร์บี้ข้ามถนนมาฝั่งนี้ ทีนี้ค่อยๆวิ่งไปบ้านคุณแม่ วิ่งไป
ทางนี้สงบสุขกว่า
เออไป เห็นมาดิมันเห็นไหมนี่ไม้คุณย่าดิ เออ คุณย่าไม่กลัวหรอก
<laughs> แต่หนูเสียว <laughs> ยิ้มนะแต่เสียว
ย่าคุณย่าไม่กลัวมันเพราะว่ามันกลัวไม้มาย่าก็ฟาดเลยแหละ มีแต่จะตีเอานั่นแหละ
เจ้าของบ้านยังทำ <laughs> ไม้อะ โอ้โหตรงนี้กลิ่นน่าจะไม่พึงประสงค์
อะไรคะ อะไรนะมันเหม็นขยะ <coughs> ชิดมารถมา <coughs> แถวเรียงหนึ่งไป
แถวตอนหรือแถวหน้ากระดาน
แถวก่อน แถวตอน แถวตอน ไปเดินไป ไป เข้าหมู่บ้าน จะเอ๋คุณแม่
เราว่าเราเข้าทางออกไหม
เข้าทางเข้าสิ เข้าได้
ระวังชนกล้อง
ได้เดินเข้าได้ คน
คือเราต้องก้มไปใช่ไหม
อันนี้ข้างๆมันเดี๋ยววัน
<laughs> อีอีเงี้ยว่าจะเยอะ
ไปทางโน้น ทะลึ่ง ไปเดินไป
เราอยู่ซอย3ซอย7ซอย7หรือซอย3
ซอยอะไรนะ
ซอย3
อันนี้ซอยหนึ่งใช่ไหม
เออ อันนี้ซอย2อันนี้ซอย3ไม่มีซอย7
นั่นแหละ เหรอ ใช่ ออกกำลังกาย
ใกล้ถึงบ้านแล้วนะ
ใกล้ไหมล่ะบ้านแม่เธอ
10 นาทีเอง
ใกล้ไหมล่ะบ้านแม่เธอ
ก็ค่อนข้างที่จะไกล
สนุกจะตาย
อยากเล่นแล้วนะจัง
ถึงบ้านแล้วได้
วันนี้แม่หยุดใช่ไหม
หยุด แม่ถึงไม่กลับบ้านไง
เฮ้ยทำไมถนนตรงนี้มันคุ้นๆจังเลยอ่ะ
อะไรคะ
ทำไมถนนตรงนี้มันคุ้นๆจังเลย
ไม่คุ้นยังไงเยี่ยวใส่อยู่ เธอเยี่ยวใส่มันอยู่เดิน
เยี่ยวใส่มันเมื่อประมาณปี เมื่อหลายปีก่อน
เดินไป พี่โก้ไปอยู่ที่โน่น กี่ปีแล้ว
ไปอยู่ตรงนั้นน่าจะประมาณ3 ปี
เหรอ ใช่เหรอ
แล้วอีก6 ปีก็อยู่บ้านนู้น
เหรอ
ย้ายมาตั้งแต่ตอนป.1
เหรอ เอาทำไมพี่โก้จำได้
เออ
นี่ไงขายด่วนโก้
เออ หนูอยากไปหนูอยาก
สวนสนุก
ไปเล่นหนอนตรงนั้นอะ เออเขาตัดทำไมอะ เขาตัดแล้วอะ
ลก
แต่หนูชอบอะ
มันลก
มันชอบหนูชอบชอบ
ไปเซอร์ไพรส์แม่เธอ
ใช้เวลาไปแล้ว11 นาที 49 วินาที
เธอไปดูที่ตื่นหรือยัง
นั่นไงหนูเห็นบ้านแล้ว นี่นี่นี่บ้าน นี่นะทุกคนเราถึงบ้านแล้ว
ยังไม่ตื่นเลยโกขอเรียกดิ กดออกดิ
กดออดเหรอ
กดได้ดิ นั่นไงเปิดดูเห็นไหม ไปหามีดมา ได้ไปเก็บผักไป มีมีดย่าไม่ได้เอาไอ้นั่นมา มีดเอามีดมา
อะไรนะ
มีด จะตัด ต้นไม้ จะเอาไป ทำกิน เมื่อวานนี้
ไม่มีใครตกใจเลย หนูเข้าบ้านนะ
เข้าบ้าน ทำไมนะ
อยากเข้า
ไปดิ
มาออกกำลังกายเหรอ
เดินเดินมาเดินมา
ออกกำลังกายโอ้โห
ออกกำลังกายเดิน
หุ่นดีจังเลยเนอะ
หนูเดินมาทั้งหมดเลย
อะไรย่าพาเดินมา
เดินมา
เดี๋ยวเราจะไป
โอ้ยหมาบอกเห่าบ่ลูก
โอ้โหสิ
ปิดไฟฉาย
ไม่น่ากลัวเลยเนาะโก้เนาะ
อ่า
เออเดี๋ยวพ่อพากลับ รถเราเลย
ซัดไปหลายขวดมาก
ปิดปิด